สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ ก่อนจะดูคลิปขอหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ วันนี้พี่ปีเรามา รับ
มาวันที่เจ็ด
ของฝาก
เอาดาราเราเปลี่ยนลงก่อนดาราดาราลงฮะ
บ้าน น้องอุ้มบุญค่ะ
ไปเลยโอ้ย
หวนมาหัวกับฝ่า
หมวกเขาตกอีก
จับน้องเลย
หมวกล้นหมวกล้น
เอาออกโลดเอาออกเลย
ไปออกไปนั่งญี่ปุ่นมา ช่วยพอหรอฮะ ห่อนพูดไปนั่ง
นี่พี่มาบุญคลองนะคะ
ไปนั่งไปนั่งห้องนั่งท่าเล่น
ผู้บ่าว นักแม่นในคุ้ม
ห่อน
นี่นะ เหมือนกับเฟียนน้องอุ้มบุญค่ะ มีตั้งเยอะ
ลง
แต่ว่า
มาเลยมามา
เลือกที่จะ
เจ็ดแปดแล้วทีนี้โอ้ยไม่มาเร็วไม่แดงมากบอกว่าเจ็ดแปดก็เลยห้าหกเจ็ด
เล่นกับน้องอุ้มบุญ
มามาเร็ว
นั่นแหละพี่กับน้องค่ะ
โอ้ที่ของเขาหัน
ตะวัน ตะวัน
มานำ
เออ
ถามเลย นี่บอกตัวไหน
ไปขอบคุณเขาก่อนขอบคุณเขา
นี่ นี่ นี่
โมเมนต์สุทิศได้คนนั่นแหละแต่ว่า
เอา ขอบคุณ
ไปขอบคุณเขาหนาไปยืนอยู่ทางหน้าหนาไปไปที่
ไป โอ้ยังก่อนซื้อยัง
สมพิษ
สมพิษ
โอ้ตะวันของตะวัน
มันต้องมาเจ๊กแกดอกบอกให้ว่าสมพิษ
พาส่งมาจากโคราช
อ๋อกับคนนั่นล่ะบ่แม่นสุทิศได้เราคือสมพิษของใดก็อยากได้ของใดก็เอาเลย
เอาเลยขอให้เขา
นี่นี่
สมพิษสมพิษ
นี่ เอา เอา
สมพิษของสมพิษ
ยับขาออก ยับขาออก ของน้องตะวัน อา
ไปไปยืนใน่ฉาก
ตะวัน เป็นพี่สาวเจ้าของบ่
วัดมาได้วะ เอายัง
เดี๋ยวพี่มาใส่
นี่
โอ้ยขอบคุณนะขอบคุณ
นี่ นี่ นี่
เดี๋ยวไปบอกก่อนนะ
แข็งกับ
ตะวัน ตะวันยังปวนอยู่
ตะวันหาเนี่ยกินนี่ ขอแน่ขอแน่
น้องตะวันเน่า
ขามันเหงา
ว่าแต่อุ้มบุญ อุ้มบุญ อุ้มบุญ อุ้มบุญสอกหาพี่ปีเออนั่นเด้พี่ปีมาแล้ว
ปีใหม่ก็ได้มาแล้วครับ
ครับ
เอาให้คุณพ่อ
อืม
น้องปีใหม่ คุณอวยพรให้ท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่คร
ขอบคุณนะคะคุณพ่อ
ับ ก็ขอขอบคุณนะครับคุณคุณสมพิษ
สมพิษผาสุขครับ
ผาสุข ครับขอบคุณมากนะครับ ที่รักเอ็นดูครอบครัวของน้องปีใหม่นะครับทางครอบครัวของเรามีอะไรมากครับ มีแต่จะถ่ายคลิปวิดีโอให้คุณแม่ๆได้ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้ประสบแต่ความสำเร็จนะครับในด้านการงาน
ครับ
ครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับขอบคุณครับ
ค่ะ เราก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับผลไม้ กล้วยกล้วยหวานหวาน อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีสีน้ำสีน้ำปีบุญคล้อง สีน้ำปีบุญคล้อง อย่าไปเด้
เดี๋ยวเอา นั่นไทยเอาแต่ยังไทยธรรมดาเลย
เฮ้ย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  ไปใส่ไปใส่ ไปใส่
ถอยถอย้
โอ นู่นค่ะกล้วยค่ะ ได้ทั้งหมดก็เยอะเหมือนกันนะคะ สิบกว่าเชือกค่ะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ
ว่าทีมเลยพวกใส่ว่าเปลี่ยนใส่เอาไป
ไปอยู่หมองใดก็ดึกแล้วแม่นบ่
ถอย
บ่ใส่จักเทียแต่บ่ใส่มันก็สั้นแต่ที่นี่
ตะวันขายาว
มันสั้นเขาเบิ่งเลยมันสั้น
มาแล้วกิน
เวียนหัว
กินหยาหน่องอีกตามเคยค่ะ
แต่ว่าเด้อแต่ว่าเขาดีดื้อเลย
มา
เดี๋ยวประกันกับน้อง
มาเล่นน้ำหนองมากินหยาน้อง อุ้มบุญสิเดียวไปใส่ลูก ละละพี่ปีถอยตูดใส่แล้วละละละ ละ ทักทายกันทักทายกัน ไม่ได้เจอกันแต่ละวันนี้คิดถึงกันมาก เออ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่มีเสียงรบกวนเพราะว่า บ้านข้างๆเขาตัดหญ้าค่ะ คิดแต่ว่าฟังเสียงเพลงนะคะ ไปหาน้อง ยืนยืนกุ้มหนองไปเลยค่ะ อุ้มบุญทำอะไร อุ้มบุญเอ้ย อุ้มบุญจ๋า เอ๊ะ เออ อุ้มบุญไม่ได้อาบน้ำบ่สีแม่ เฮ้ยเบียดปีกแหละ จับถู ถูถูไถไถ อ้าวอ้าวบ่เหม็นตูดก็ตินั่นตดแต่จะบาดเลยนะอุ้มบุญ
อุ้มบุญก็ยังจะไปเล่นเสื้อของน้องตะวันน่ะอุ้มบุญอุ้มบุญบอกว่าตะวันเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
หันตูดใจท่านผู้ชมแล้ว
แล้ว พักกันสั่น
โอ้ยยางชนตูดกัน
พักกันสั่น
เฮ้ย เฮ้ยพี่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  ก็กอดหน่อย นี่ คิดถึงกันมาก จะไปไหน
อยากออกไปเอาเอาวันนี้
จะไปไหน
ทักทายอุ้มบุญแล้ววันนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำอะไรกันตะวันกับอุ้มบุญ
ถามอุ้มบุญเลย
ปีใหม่ ปีใหม่ปีใหม่ ปีใหม่ขยะขยะขยะพออูดเด้อพออูดตีเด้อ
อุ้มบุญเรียกไปอีก
เดี๋ยวไปย่างดูผมบุญว่าไล่ขา
<laughs> เฮ้ย
นี่ปั้นมา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เออเออเออสิสิต่อเชือกให้น้องบ่ จะแก้เชือกให้น้อง
ปล่อยไป
เอาเอาเอา เอาเอาดึงดึงดึงเอาดึงให้น้องเออดึงออก ตะโห พี่ปีไปยังคือยังกวน น้องใบอยู่ ฮะ ยังขวางน้องไว้อยู่บัดนี้เอ้า แม่ก็เลยบ่เห็นน้องอุ้มบุญ หุ่นเบิ่งขาหลังอุ้มบุญเด้อค่ะยืนพิงเสาเลยค่ะ ยืนแบบเอ็กเอ็กท่าสวยมาก
อุ้มบุญที่ลากินที่อย่างลูกที่มาอ่อนนี้แท้
เบิ่งค่ะเบิ่ง เออเออเออ เออ ตะวันนายมาเดินผ่านเราทำไม เห็นไหมเนี่ยเราติดเนี่ย
เอาหมดที่ใส่
เออเออขาได้หนูขาขา
บ่ได้บ่ได้เอามาเลย
อืม
ป้าใส่ตำลม
ผู้ใดอยากได้ผู้ใดมาก่อนก็เอาก่อนหมดแล้วก็หมดเลย
เอาของนั่นเด้อจำไว้เด้อจำเอาของมาอีกเด้อ
พนักงานเราพนักงาน พนักงาน ไป หิ้วกล้วยมาแล้วค่ะหนูกลัวน้องปีใหม่ไม่ได้กล้วยโอ้โห <laughs> ไม่ได้บอกนะคะ ไปเองเลยไปเลือกกองเองเลยค่ะ นี่นี่นี่ พี่ปีอย่าไป พี่ปีหนูคิดถึง นี่ ไปหาน้องมาลูก เห็นไหมไปหาน้อง เห็นยังเห็นยัง
สายปวดอ้าว
นี่
อุ้มบุญบอกเดี๋ยวซอยเดี๋ยวซอยตะวันโอ้ยรัดคอน้องรัดคอน้องอุ้มบุญ เอาดัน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 
โอ้โอ้
ตะวันที่ห้องเดี๋ยววันนี้
โอ้ พี่อุ้มบุญนี่สิซอยน้องดีแต่โอ้ยขาขาลูกขาขา
ให้จะแห้งหลายกว่าน้อง
พลังช้างไงนี่อุ้มบุญ สาวร้อยโลโอ้โอ้ ยังไงตะวันนายเฮ็ดหยังตะวัน นายทำอะไร เอา โอ้ ถอยตูดใส่เลยค่ะตะวัน
หักขาพี่อุ้มบุญละวันนี้ เอาหักขาพี่อุ้มบุญละวันนี้อะไรถอย ถอยถอยขา
เอาเอาอุ้มบุญเอาขาออกก่อนลูกเออนั่นมีกัดไป <laughs> ดึงหน่องมาอีกอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดินไปเดินมาอยู่สาวขาเลาะ ไม่รู้จักอยู่เลย อยู่นิ่งๆหน่อยลูกเออนะ จุบกันมึงมึงตะวัน
อุ้มบุญก็เหยียบ เชือกน้องตะวันแล้ว
ตะวันจะปลดเชือกเองนะคะนี่ เอาเอาเอา ก็เป็นอะไรกันสองเชือกนี้อะ เขาเล่นอะไรกัน
โอ้ยไปเนี่ยทักทายอุ้มบุญแล้วว้ายเสียยังเทว่าเอาออกได้นะ
เขาหยอกกันกันอุ้มบุญกับตะวัน ค่ะเราก็ ขอบพระคุณโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะและก็ ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่รักและเอ็นดู ครอบครัวพังปีใหม่และ น้องๆช้างทุกเชือกค่ะ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่องพังปีใหม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ปะเอ๋ ปะเอ๋แก้มป่องแก้มป่อง
ตะวันม่วนแล้ว
คุณคุณพี่ปีค่ะคุณ
เขาพ่อเพื่อนหลาย
เอ๋ นานๆตะวันได้มาเจอเพื่อนค่ะอยู่แต่ในบ้าน วันนี้น้องก็มาเล่นกับพี่ๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ